เรื่องหลวงตาปั่นสล็อตกันดีกว่า ก็หน้าจอก็ทนโทษอยู่ว่าเป็นเว็บพนันนั่นแหละค่ะ แต่ว่าจะอ้างว่ากำลังดูข้อมูลข่าวสารแล้วเว็บเด้งขึ้นมา ก็สุดแล้วแต่จะชี้แจงละกันนะคะ แต่ว่าสิ่งนี้ก็ทำให้หลาย ๆ ครั้งก็ทำให้ผู้คนมองพระไม่ค่อยดีงาม เพราะว่าเพิ่งเกิดข่าวใหญ่เมื่อไม่นานมานี้ อันนี้ก็ <laughs> ปั่นสล็อตเหมือนกันนี่
เอออันนั้นมันบาคาร่า
บาคาร่าใช่ไหม
บาคาร่าเออ
เออ
อันนี้น่าจะปั่นสล็อตใช่ไหม
คนละอย่างใช่ไหมคะ
ผมคิดว่าน่าจะคนละอย่างไม่เคยเล่นเอาจริงไม่เคยเล่นเคยเล่นอย่างเดียวคือเล่นไพ่แบบเล่นกันขำๆแค่นั้นเอง
ป๊อกแปดป๊อกเก้าอะไรเงี้ยเนาะเอออ่ะนี่ก็เป็นสิ่งที่ทางเพจท่านเปานะคะ
เออ
เป็นเพจล่าสุดแต่หลายคนคาดเดาอยู่เอ๊ะใครนะแอดมิน <laughs> คนติดตามเยอะแล้วก็ปากแจ๋วมาก เอาอย่างนี้เพจท่านเปาระบุว่าหลวงตาแกจะเล่นเกมอยู่มั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชาวเน็ตพากันคอมเมนต์ยับละค่ะ บอกว่าช่วงนี้แสวงการผ้าเหลืองมีแต่เรื่องพระเอี่ยวกับการพนันมากๆ แล้ว ทีมข่าวเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ ก็เดินทางไปที่วัดธรรมนิเวศวนารามค่ะ อำเภอวานรนิวาสสกลนครเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงทันทีเพราะว่าจุดที่พระนั่งเล่นมือถือก็คือแถวหน้าห้องน้ำเนี่ยโซนเดียวกันเลยค่ะ มีเก้าอี้หินไว้นั่งรอนะคะ จุดนี้เลยนี่ สำรวจตรวจสอบ เพื่อเอามาประกอบเป็นหลักฐานเป็นจิ๊กซอว์ แล้วการถ่ายก็คือถ่ายจากด้านหลังพระนะคะ สอบถามเจ้าอาวาสวัดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเจ้าอาวาสวัดก็ยอมรับบอกว่าเป็น location ในวัดจริงๆ ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นไปตามโซเชียลกล่าวหา เป็นความเข้าใจผิดเนื่องจากว่าพระถูกใส่ร้าย เรียกพระลูกวัด ในรูปนี้ค่ะ มาชี้แจงเรื่องราวทั้งหมดแล้วนะคะ หลวงพ่อคำโตเป็นนามสมมุติละกันพระลูกวัดที่ถูกกล่าวหาค่ะ บอกว่าเป็นภาพเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วอาตมากำลังกวาดลานวัดและมานั่งพักบริเวณหน้าห้องน้ำจากนั้นก็หยิบมือถือขึ้นมาเปิดดูทั่วไปแล้วก็เลื่อนผ่านไปเจอโฆษณาแฝงไม่ใช่ว่านั่งปั่นสล็อตแต่จำไม่ได้ว่าโฆษณาอะไรจังหวะนั้นมีคนมาแอบถ่ายนำไปโพสโซเชียลอาตมาก็อยากจะรู้ว่าใครนำไปโพสต์กลั่นแกล้งเบื้องต้นได้ให้ทนายความช่วยตรวจสอบพบว่าโพสต์ต้นเรื่องปิด Facebook หนีไปแล้วซึ่งพระก็ยืนยันว่าไม่ได้มีการเล่นพนันอย่างแน่นอนหากจะเล่นจะนำเอาปัจจัยที่ไหนมาเล่นก่อนและถ้าเล่นจริงๆใครจะมาเล่นกันโจ่งแจ้งเข้าไปเล่นในกุฏิไม่ดีกว่าหรอ ส่วนหลายเพจที่นำไปโพสต์จนเกิดความเข้าใจผิดก็อยากให้หยุดแชร์ เพราะส่งผลเสียกับทางวัดป่าที่มีคนศรัทธานับหน้าถือตาค่อนข้างเยอะฟังดูนะคะพระที่ถูกกล่าวหาชี้แจงค่ะ
เพราะโทรศัพท์เราเวลา เวลาเราดูไปเนี่ย มันจะมีโฆษณาใช่ไหม
อืม
โฆษณาที่พวกเว็บพวกอะไรเนี่ยถ้าถ้ากดดูจะจะรู้เลย
ค่ะ
ว่ามันมีโฆษณามีอะไร
อืม
หรืออาจจะไป ไปเจอแล้วเราก็ดูอย่างเงี้ยเขาอาจจะมาถ่ายตรงนั้น
อืม ว่าเรายืนยันว่าไม่ได้เป็นเหมือนตามที่เขาโพสต์เนาะหลวงพ่อเนาะ
โอ้ยไม่มีหรอกถ้าจะไปทำอะไรอย่างนั้นแล้วเราจะมีปัจจัยที่ไหนไปไปทำไปเล่นใช่ไหมมันมันก็คนคล้ายๆใส่ร้ายอะนะก็มีคน
ค่ะ
เอ่อว่ามีซ่องสุม มีพูดว่าซ่องสุมด้วยนะว่า ว่าอาตมานี่เออซ่องสุมเออมีมันก็มีเด็กวัดที่เขาเคยเข้ามาเนาะเข้ามาก็มาเอาขนมเอาอาหารให้เขา
อืม
นี่แต่ตอนนี้ก็สั่งไม่ให้เข้ามาละ
อืม
อ่าก็หาว่าซ่องสุมมียาเสพติดมีอะไรเนี่ยมันมันทำให้เสียวัดคนที่ทำแบบนี้มันมันไม่ดีสำหรับ ตัวท่านแล้วก็วัดที่เรามีคนที่นับถือบูชาเยอะใช่ไหม
ยินยอมให้ตรวจสอบทุกอย่างนะส่วนสำนักพุทธก็ยังไม่ได้มีการลงมาพูดคุยแต่อย่างใดสำหรับเรื่องนี้ค่ะ